Lisa ติดโผเป็นศิลปินที่มีการค้นหามากที่สุดบน YouTube และบน Google และเพจ Vogue Thailand ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เกี่ยวกับงานกาลา ชาว Blink ว่าไง นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเธอ Lisa Blackpink เธอเป็นสาวไทยสุดโกอินเตอร์ที่คนรู้จักไปทั่วทุกมุมโลก และไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็จะปังเป็นพลุแตก ล่าสุดนี้ Lisa เธอติดอันดับศิลปิน K-pop หญิงที่มีการค้นหามากที่สุดใน Google และเธอยังเป็นศิลปิน K-pop หญิงที่มีการค้นหามากที่สุดบน YouTube อีกด้วย ยังยังไม่หมดแค่นั้น เธอยังเป็นศิลปิน K-pop หญิงที่มีการค้นหามากที่สุดในหมวดหมู่รูปภาพอีกด้วย ในรายงานของกระทรวงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและการกีฬาเกาหลีใต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หมวด K-pop keyword สำคัญสำคัญได้รับความนิยมในส่วนของ Lisa นั้น พาโซโล่มาทั้งบั้มควบกับชื่อ Lisa Lisa ลลิสาและมันนี่ และ Vogue Thailand ออกมาเคลื่อนไหวกับข่าวลืองาน Met Gala ของ Lisa แบบนี้ เพจ Facebook Vogue Thailand ได้โพสต์ว่าข่าวลือหนาหู Lisa แห่งวง Blackpink อาจปรากฏตัวบนพรมแดง Met Gala ปี สองพันยี่สิบสอง นับถอยหลังอีกเพียงไม่กี่สัปดาห์ งานกาล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งวงการแฟชั่นก็จะกลับมาจัดขึ้นอีกครั้งสำหรับ Met Gala ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะจัดขึ้นตรงกับวันที่ สาม พฤษภาคม ตามเวลาประเทศไทย พร้อมกับความยิ่งใหญ่ที่ขนเอาเหล่าเซเลบริตี้ดีไซเนอร์และเหล่าคนดังจากหลายอุตสาหกรรมมาร่วมงานเช่นเคยทว่าหนึ่งในนั้นที่กำลังเป็นข่าวลือหนาหูอยู่ในตอนนี้ บนโลกออนไลน์ก็เห็นจะหนีไม่พ้น Lisa ลลิสามโนบาลหนึ่งในสมาชิกจากวง Blackpink ที่ชาว Blink หลายคนได้ตั้งข้อสังเกตว่าเธออาจจะได้มาร่วมเดินพรมแดงในปีนี้ เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมามีช่างภาพชื่อดังชาวนิวยอร์กรวมถึงโรงแรม ห้าสิบ Bowery ที่เหล่าเซเลบริตี้หลายคนใช้บริการแต่งตัวก่อนเข้างาน Met Gala ทุกปี ได้มากดติดตามบัญชีอินสตาแกรมของ Lisa ซึ่งอาจเป็นสัญญาณบอกใบ้บางอย่าง อีกทั้งเมื่อปีที่แล้วโรเซ่หนึ่งในสมาชิกจากวง Blackpink ก็ได้มาร่วมเดินพรมแดงแล้วครั้งหนึ่งในฐานะ brand ambassador งานนี้ก็ต้องจับตาดูให้ดีแล้วว่าเธอจะปรากฏตัวจริงหรือไม่ หืม Vogue Thailand ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้มีลุ้นกันบ้างนะคะเนี่ย ยังไม่จบ Lisa เป็นบุคคลที่มีการค้นหามากที่สุดขณะที่ซีลินเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์ที่มีการค้นหามากที่สุดใน Met Gala ใน เจ็ด วัน ผ่าน Google Trend Lisa ต้องได้ไปแล้วไหมทำเอาแอดกับแฟนคลับชาว Blink ลุ้นกันไปทีเดียวเลยนะคะเนี่ย จบกันแล้วนะคะสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ